สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเครื่องเสียง D-Max 4 ประตู ก็คันนี้จะเป็น 1.9 นะครับเป็น 1.9 แล้วก็เป็นชุด 12 นิ้วยกเบาะออกหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียดเริ่มต้นกันครับคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ระบบไฟคันนี้จะเป็นระบบไฟเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็คือมีไดเดิม แบตก็เป็นไซส์เดิมนะครับแล้วก็ส่วนชุดฟิวส์ก็เป็นชุดฟิวส์มาตรฐานนะครับแล้วก็จุดลงกาว มาตรฐานนะครับ ก็คันนี้จะมีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ หน้ารถ8 นิ้ว1คู่นะครับก็ซ่อนอยู่ข้างในนี้มิดชิดเลยไม่เห็นอะไรนะครับ ก็ด้านนอกนะครับด้านนอกของคันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานครับคือเขาขายของตลาดนัดเนาะก็จะมีลำโพงใต้ท้องด้วยนะครับ1คู่ เป็น8 นิ้ว1คู่ซ่อนอยู่ด้านที่ซุ้มล้อนะครับ ด้านนอก รอบๆเลยนะครับส่วนด้านในเนี่ย คันนี้ลูกค้าจะไม่ทำแผงประตูนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่ารถเขาขายของตลาดนัดเนาะมันก็มีฝนตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันเสียหายง่ายนะเขาเป็นคนนักเล่นนะครับก็แผงประตูก็เคยทำไปแล้วแล้วก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาขึ้นลงน้ำเข้าอะไรเงี้ย ช่วงตลาดนัดฝนตกเนี่ยมันก็เก็บของเนี่ย ตอนเปิดประตูเก็บของนะน้ำมันหยดใส่แผงประตูมันจะพังนะ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ใช้ก็เลยไปใส่ลำโพงนอกรถแทนนะครับ แต่อนาคตก็คงไม่แน่ครับเพราะว่าอันนี้เบสมันแรงนะครับกลางเท่านี้มันไม่พอใช้นะครับก็จะมีลำโพงข้างหน้าเนี่ยจะใส่เป็นลำโพง8 นิ้วนะฮะ พอรุ่นนี้มันใส่ในช่องเดิมได้อยู่แล้วก็จะเป็นลำโพง8 นิ้วเฟสปลั๊กนะครับแล้วก็ tweeter จานก็เจาะตรงนี้ แล้วก็ลำโพงหลังประตูหลังอันนี้มีลำโพงนะครับ ส่วนรายละเอียด ตัวเครื่องเล่นนะครับคันนี้จะใช้เป็นเครื่องเล่นPioneer นะ เครื่องเล่น Pioneer เครื่องเล่นเดิมถอดออกแล้วก็มีใช้ control พวงอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี pre 4 band นะครับแล้วก็วัดโวลต์แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งอันนี้ก็จะมีบลูทูธเสริมมาด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น X500 เนาะตัวที่มัน ใช้ไฟ 12 โวลต์ไม่ได้นะฮะตัวนี้นะ ด้านหลังจะเป็นตู้ 12 นิ้วยกเบาะออกหมดเลยนะ นี่ครับ ก็ถ้าเน้นแรงเนี่ย ก็จบๆไปเลยนะครับทรงนี้นะครับก็ ชุดเริ่มต้นก็จะมีชุดแดมแผงหลังแดมหลังคาไอ้พวกนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับในชุด เครื่องเสียงของที่ร้านถ้าเป็นชุด 12 นิ้วนะจะทำครบนะครับเพราะว่าชุด 12 นิ้วที่ร้านผมจะไม่เริ่มในชุดประหยัดนะครับจะเริ่มไปในชุดที่คุณภาพไปเลยนะครับหมายความว่าเพื่อนๆจะเล่น 12 นิ้วแล้วก็เตรียมงบมาเล่นในคุณภาพเลยดีกว่าทีเดียวจบนะครับก็จะมีเรื่องแดมหลังคาเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเรื่องแดมต่างๆนะครับ คันนี้ใช้ในระบบเนี่ยจะใช้ power amp ทั้งหมด3ตัวก็จะมีเสียงกลาง2ตัวนะครับ แล้วก็เสียงเบส1ตัวก็เป็น 2,000 วัตต์ RMS นะ ส่วน sub ก็จะเป็น180 12 นิ้ว180 หนา 25 นะฮะก็เป็นยี่ห้อ Speaker Plus ลำโพงคันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Speaker Plus ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นเสียงกลางทั้งหมดเสียงเบสนะฮะ ก็จะใช้แบรนด์เดียวหมดเลยนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้โชว์สินค้าอะไรเยอะหมายความว่ารูปแบบมันไม่ได้อลังการนะก็เพียงแต่ว่าลูกค้าเอาเน้นตัวสินค้าไปมากกว่านะ เพราะว่า คันนี้เขา มีลำโพงนอกรถไงอย่างเพื่อนๆถ้ายังงบไม่ถึงเนี่ยก็ตัดชุดลำโพงนอกรถไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้วางระบบเป็น power amp 1ตัวขับลำโพง3ดอก3คู่นะครับ1ตัว4 channel เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วไฟพอไหมคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเรื่องระบบไฟนะ เพราะว่ามันอยู่ที่การวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะต้องทำรถ 1.9 เราจะต้องทำยังไงให้ไฟลูกค้าพอโดยไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องใด อุปกรณ์เสริมต่างๆไม่มีเลยนะครับคันนี้ก็จะใช้แค่แบตเดิมอย่างเดียวครับปงคาปาแม็กวงแม็กเวลอะไรไม่มีเลยนะครับคันนี้จะเป็นเดิมๆนะ ก็ ระบบไฟรับประกันพอแน่นอนในชุด ประมาณนี้นะเพราะว่าเราเลือกเกรดสินค้าให้มันเหมาะกับ ระบบไฟของรถเช่น power amp วัตต์ไม่ต้องสูงมากแต่ขอเป็นวัตต์เต็ม แต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวดอกกับตัวตู้เนี่ยต้องทำงานให้ตรงความถี่กันเลยหมายความว่าลูกค้าอยากฟังแนวไหนเนี่ยเราก็จะทำความถี่นั้นๆไปเลยครับมันก็จะได้ ไม่มีภาระเลยเรื่องระบบไฟจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะปรึกษาผมเยอะเหมือนกันผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะเพราะว่าพวกนี้มันต้องเอารถมาให้แก้เลยจะง่ายกว่าแต่สำหรับเพื่อนๆที่มีงบจะใส่แบตลิเธียมจะใส่คาปาแม็กเวล อยากจะใส่วัตต์เยอะๆอยากใส่แม่เหล็กโตๆ เพื่อนๆก็ ทำใจไว้เลยว่าจะต้องใส่ไดอีกหนึ่งลูกนะครับมันถึงจะจบนะครับปัญหา โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันคร่าวๆนะครับช่วงนี้ผมเปิดดังไม่ได้นะเพราะว่า เด็กๆเขาเรียนออนไลน์กันตอนกลางวันนะก็เอาแค่พอใช้งานพอได้ยินก้อมแก้มก้อมแก้มพอเนาะ เปิดดังไม่ได้นี่ก็ยังเพิ่งจะ เที่ยงครึ่งเอง โอเคเดี๋ยวฟังเสียงครับ
ไปไปไป รถแห่นวลจันทร์คาออดิโอนครสวรรค์มาแล้วครับพี่น้อง โยกย้ายกันหน่อยชนะชุดนี้ตามวงโจ๊ะๆครับ ดีเจออฟเจ้าเก่าจะให้เช่นเคย one two three four วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับผม ต้อนรับทักทาย FC ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอทุกท่านด้วยนะครับ เข้าสู่ความมาในชุดที่ 9 ครับ ทักทายผ่านเสียงตามสาย ทักทายผ่านโลกโซเชียลด้วยนะครับ มันจะทั้งโซเชียลขนาดคนยืนเยี่ยวก็ยังจะเต้นนะ เดี๋ยว พลังเสียงจัดกันแบบสุดแนวนี่คือทีมงานช่างแมวนวลจันทร์ครับ 089-644-0504 ครับ เดี๋ยวว่า วัยรุ่นแต่วงยาวไป
สำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ 12 นิ้วยกเบาะออกหมดเลยนะครับสำหรับ D-Max 1.9 D-Max All New นะครับใช้งานได้เหมือนกันครับ ส่วนความใหญ่ความโตก็ประมาณนี้นะครับ ในชุดนี้ก็จะมีเบาะนั่งด้วยนะครับเบาะพิงด้วยนะครับ แต่อันนี้จะตัวนั่งเนี่ยจะปรับองศาเป็นเฉียงขึ้นเหมือนเบาะนะฮะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าอยากได้ทรงไหน อันนี้เขาก็จะเน้นให้มัน เหมือนคล้ายๆเดิมนะครับก็คือให้มันเชิดๆหน่อยนะฮะ ก็แล้วแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบมันดูเบี้ยวนะก็อันนี้เราจะจัดให้ไปตามลูกค้าเลยนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ถามว่าแรงดังนั่งก็ต้องลำบากอยู่แล้วแต่ถามว่าเราก็ทำให้มันใกล้เคียงกับเดิมก็คือเราก็จะมีเบาะมีอะไรให้ องศาเอียงก็ให้เหมือนเดิม บางคนอาจจะถามว่าตู้โค้งตู้เท่อะไรเงี้ยมันก็ถามว่าแรงต่างกันไหมมันแล้วแต่คนชอบมากกว่าครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบ มุมมองในความสวยงามมากกว่านะครับแต่อันนี้เราจะออกแบบมาให้มัน เหมือนกับว่าคล้ายๆ กับมันใช้งานจริงได้บ้างนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้ตู้พื้นเนี่ย ถ้าทำตู้พื้น 12 นิ้วหนึ่งมันจะยื่นมากกว่านี้นะครับ ยื่นมากกว่านี้ แล้วก็สูงกว่านี้แน่นอนนะครับ สูงกว่านี้แน่ๆนะครับ ไม่มีเตี้ยกว่านี้แน่นอนนะครับ ถามว่าถ้าดูขนาดนี้แล้วมันนั่งลำบากนะครับ ตู้พื้นจะนั่งลำบากกว่านี้เยอะนะฮะ นั่งลำบากกว่านี้เยอะ แต่ถ้าถามว่าเพื่อนๆที่ทำตู้หลังเบาะมาแล้ว ไม่แรงสักทีก็อันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆ เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งแนวทางสำหรับให้เพื่อนๆไปตัดสินใจนะครับ12 นิ้วยกเบาะออกหมดเลยนะฮะ โอเค ก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อได้ทิ้งคำถามไว้ได้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะฮะ หรือไม่ก็ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ